อันนี้คือเห็ดเนี่ยวะ เห็ดได้ โอ้ย ดึงบ่ขึ้นพี่น้อง อันนี้คือเห็ดหลินจือขาวจ้ะพี่น้อง หลายมาก คุณเห็นปะ กำลังขึ้น เห็ดกินบ่ขึ้น อันนี้เป็นยาด้วยจ้ะ เหมาะกับพวกที่เขาเจ้าฮู้จักสมุนไพรนะจ๊ะ เห็ดยาต่างๆนะ มาตามล่าหาอันนี้พี่น้อง นี่ทางนี้ก็หลายพี่น้อง นี่ปะ นำขอน เขามาหาเบิ่งเห็ดไอ้ เขาเจ้าเอิ้นเนี่ย เห็ดขอนสนเหรอคะ เห็ดขอนสนหรือไม่ก็ อุ้ย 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 ลงได้บ่เนาะ <laughs> ขึ้นมาสูงแล้วลงได้ไหมจ๊ะ ให้ลื่นค่ะ ดีนะว่ามือลงมาได้เบิ่งนะ เบิ่งความงามพี่น้อง งามค่ะก็ เห็ดยา เห็ดยา สวยงาม เบิ่งเด้อ หลินจือขาว หลินจือขาว มาหาเบิ่งเห็ดขอนสน ตะเกาตะกอนน่ะ ขอนเนี่ยสิออกเห็ดนางฟ้าหลายเด้อจ้ะ นางฟ้านางลมนะพี่น้อง นี่เห็ดพิษจ้ะนี่ ตระกูลเห็ดพิษนะ เห็ดต่างๆ เห็ดขอนสนกะ เห็ดนางฟ้านางลมจังซี่ละนะ โอ้ พี่น้อง นี่ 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 นี่ขอนสน ว้าว ขอนสนที่เฒ่าแล้ว เฒ่า โอ้ยเนาะ กอบักใหญ่ฮะ เบิ่ง นะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เฮ้ย เห็ดไหม เออ นี่ก็เห็ดยาจ้ะ เห็ดยา ไอ้นี่ นี่ก็เห็ดยา ว้าด นี่ ต้นนี้ ต้นนี้สิเกิดเห็ดนางลม เห็ดขอนสนนะคะ เห็นว่าเห็ดยาต่างๆ ต้นไม้นี่บักใหญ่เลยพี่น้อง ค่ะ งาม ธรรมชาติ